วันนี้บ้านสวนไร่นานะคะ จะพาทุกคนนะคะมาทำกระบะปุ๋ยคอกกันค่ะ หรือว่าจะเป็นการปรับปรุงก็ได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้บ้านสวนไร่นาก็เคยทำไว้แล้ว แต่ว่าทำไว้หลายปีแล้วนะ สังกะสีเขาก็เลยบุบนะคะ เลยบวมบ้างนะคะ เราก็เลยต้องมาปรับปรุงหรือว่าทำการรีโนเวทใหม่โดยทำแบบง่ายๆเลยนะคะ โดยใช้สังกะสีเก่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ห้องครัวเก่าจะเป็นห้องครัวไม้ใช่ไหมคะ เป็นบ้านไม้เขาก็จะมีการตีสังกะสีเป็นหลังคาไว้ แล้วพอรื้อหลังคาเพื่อทำครัวห้องครัวใหม่ สังกะสีเขาก็เลยเหลือ เราก็เลยต้องเอาสังกะสีที่เขาเหลือที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาตอกหรือว่ามาทำเป็นล้อมรั้วให้กับปุ๋ยคอกของเราค่ะ ไม้ที่มาทำเป็นหลักก็จะใช้เป็นไม้ไผ่เป็นเหลือเศษๆนะคะ หรือว่าเป็นไม้เก่าเหมือนกันนะคะ ที่ใช้ทำห้องครัว เราก็จะนำมาผ่าซี่ หรือไม้บางท่อนที่ได้ขนาดแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องผ่าซี่ก็ได้ค่ะ แค่ทำเป็นมุมแหลมๆ หรือว่าให้เขาสามารถตอกลงไปในดินได้ ช่วงนี้ฝนตกดินอ่อนนะคะ ดินไม่แข็งเท่าไหร่ก็เลยตอกค่อนข้างง่าย ก็ตอกเป็นหลักไว้เพื่อให้สังกะสีเนี่ยเขาสามารถที่จะสอดเข้าไปแล้วก็เอาไม้ทั้งด้านนอกด้านในเนี่ยสามารถยึดเป็นหลักให้สังกะสีเขาตั้งได้ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ของกองปุ๋ยหมักแล้วก็จะมีต้นน้อยหน่าอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ ด้วยความที่กองมานานแล้วนะคะ เขาก็เลยเป็นปุ๋ย เพราะว่าในคอกปุ๋ยเนี่ยเขาจะมีเศษนะคะ เศษพวกปุ๋ยหรือว่าที่เราหมักกันไว้นะคะ เขาก็อาจจะออกมาด้านนอกด้วยนะคะ พวกเชื้อจุลินทรีย์อะไรต่างๆนะคะ เขาก็เลยเป็นปุ๋ยไปด้วยเลยนะคะ ด้านหลังเราก็ต้องมาค่อยๆขูดๆออก แล้วก็นำพวกเศษขยะหรือว่าพวกถุงพลาสติกอะไรที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยแยกออกไปนะคะ เราก็จะขูดกองๆไว้อย่างนี้เลย ดินก็จะเป็นดินร่วนนะคะ ดินซุยเลยนะคะ เป็นสีดำๆเลยนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลย ย้อนกลับไปตอนครั้งแรกเลยนะคะ ที่ทำปุ๋ยตัวนี้นะคะ ก็คือว่าก่อนหน้านั้นนะได้ไปอบรมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำเชือกกล้วย การทำตะกร้าต่างๆนะคะ เชือกกล้วยตานีนะคะ เราก็มีเชือกกล้วยน้ำว้าด้วยนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็จะนำเฉพาะกาบของเขามาใช่ไหมกาบด้านนอก นำกาบของเขาไปตาก แล้วก็ทำให้เป็นเส้นๆ เพื่อจะนำไปสานตะกร้าใช่ไหมคะ แต่ส่วนด้านในที่เป็นพวกหยวกกล้วยใบตองอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เสียดายค่ะทุกคน เราก็เลยคิดว่านำเศษต้นกล้วยใบกล้วยต่างๆนะคะ ที่เขาทิ้งหรือว่าเหลือทิ้งเนี่ยนำมาทำปุ๋ยหมักจะดีกว่า เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยต้องใช้คันรถอีแต๊กเลยนะคะ ไปขนมาเลยเป็นคันใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มานั่งสับสับสับแล้วก็มาทำสังกะสีตีล้อมแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าอาจจะยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ แล้วก็หลายปีด้วยนะคะ ก็เลยต้องมาทำการปรับปรุงใหม่ในครั้งนี้ค่ะ บ้านเราเนี่ยไม่เคยเผาขยะเลยนะคะ เพราะว่ามีเศษใบไม้กิ่งไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะโยนลงไปในกระบะปุ๋ยหมักแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แล้วก็ได้ปุ๋ยหมักมาใช้งานด้วยค่ะ